สวัสดีครับ ผมสุวัสดิ์เพชรนะครับ วันนี้มารีวิวเสียงเอฟเฟกนะครับ Modulation preamp นะครับ จากค่าย TC Electronic นะครับเป็นซีรีส์ในชื่อรุ่น Ampworx นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น JIMS 800 นะครับ ก็คือจำลองหัวแอม Marshall นะครับ JCM 800 นั่นเองนะครับ ก็จะมี 2 Channel นะครับ 2 Channel ก็คือ Clean หรือว่า crunch นะครับเราปรับเป็น clean หรือ crunch ได้เพราะว่ามี gain แยกนะครับ หรือว่าอีก channel นึงก็เป็น high gain นะครับ เป็นเสียงแตกนั่นเอง แต่ละ channel ก็จะมีตัวสวิตช์ที่จะให้เป็น boost boost จะมี 2 ลักษณะก็คือ pre boost pre boost ก็หมายความว่าเรากดเนี่ย ตั้ง pre boost สวิตช์จะอยู่ข้างหลังนะครับ pre boost pre boost จะเป็นการเพิ่ม gain นะครับ ถ้าเราหมุน gain ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเพิ่ม gain ให้กีตาร์มี overdrive ขึ้นมาครับ ลองฟังเสียงดู อันนี้คือปรับ boost อยู่ใน position ของโพสนะครับ ก็คือเป็นตัว boost ก่อนเข้าหัวแอมเอง อีกลักษณะหนึ่งก็คือ จะที่พูดผิดเป็น pre นะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือเอาตัว boost มาอยู่หลังแอมก็คือจะยกเป็นความดังขึ้นมานะครับ ลองฟังเสียง อันนี้คือลักษณะของการเอาตัวสวิตช์ boost ไว้ตรง post position นะครับ คือยกความดังขึ้นนะครับ gain ไม่เพิ่มนะครับ เพิ่มแค่ความดังแล้วก็โทนเหมือนเดิมหมดนะครับ นี่มาดูปุ่มต่างๆ ก็คือจะเหมือนกับหัวแอมเลย มี bass middle แล้วก็ treble นะครับ ก็มีปุ่ม gain gain ก็มีอันเดียวเลยครับ แล้วก็ level นะครับส่งเสียงออกดังขนาดไหนครับ ผมไว้ตรงกลางเนี่ย ต่อเข้า interface ก็คืออยู่ในเลเวลที่เหมาะสมพอดีเลยนะครับ boost ก็เป็นตัวควบคุมตรงนี้ แล้วข้างหลังจะมีสวิตช์เล็กๆ เป็น presence นะครับ ย่านเสียงแหลมนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไว้ประมาณเปิดประมาณเบอร์3นะครับ เปิดประมาณเบอร์3นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีรูเป็น phone เป็นแจ็คกีตาร์ออก cab เขียนว่า DI นะครับ รูนี้จะส่งสัญญาณที่ผ่าน cab sim ที่เขาดีไซน์มาให้สำหรับหัวแอมตัวนี้นะครับ ก็คือโทนผมว่าเหมือน Marshall มากๆนะครับ คือเนื้อเสียง clean ให้ความอิ่มนะครับ แล้วก็ไม่แหลมบาด อย่าง Marshall เอาจริง Marshall ตู้ combo บางรุ่นที่ไม่ใช่แอมหลอดนะครับ เวลาเพื่อนๆไปเจอเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเสียงแหลมมันบาดแล้วก็ clean ไม่ได้ clean อย่างนี้ นะ มันจะไม่ได้ clean ที่สะอาดอย่างนี้ เนี่ยเสียง clean อันนี้คือเสียง clean จาก ตัวแอม Marshall ที่เป็นตัวแอมหลอดแล้วกันนะครับจะให้เสียงลักษณะอย่างเงี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่ง เวลาเพื่อนๆสมมุติปรับเสียง clean หมุนไปละ gain อยู่ประมาณนี้ ก็จะมีเพื่อนๆถามมาอยู่นะครับว่าพอไปกดเสียงแตกแล้วเนี่ยไอ้ค่าพารามิเตอร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเสียงแตกไหมคือไม่เปลี่ยนนะครับ เสียง clean เราปรับไว้แค่มันจะ save ของมันเองนะครับ มันจะจำของมันเอง พอไปเสียงแตกแล้ว เราหมุนมาเหมือนเดิมเนี่ยแล้วเราค่อยๆปรับค่าของเสียงแตกเนี่ย มันจะคนละแบบกับเสียง clean นะครับสมมติเอา gain เยอะๆเลยนะ เดี๋ยวลองกลับไปเสียง clean เห็นไหมครับจะเป็นเสียง clean แบบเดิมที่เราปรับไว้ที่ EQ ไปแล้วอะ เดี๋ยวลองเสียงกลับไปที่เสียงแตกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง EQ ดู ผมเอากลางลงหมดเลยเนาะ เป็นแบบ metal นะครับ อันนี้ลองกลับไปเสียง clean นะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือน clean แบบที่เรา ปรับค่าไปก่อนนั้นเนี่ยคือมันแต่ละ channel มันจะจำค่าพารามิเตอร์เวลาเราปรับเท่านั้นนะครับ ถึงมันจะเปลี่ยนถึงเราถ้าเราอยากจะปรับเป็น clean เราต้องมาเป็น clean ก่อนแล้วค่อยปรับพารามิเตอร์หรือว่าพวกปุ่ม gain ปุ่ม boost อะไรพวกเนี้ยมันจะแยกเหมือนเรามีหัวแอมจริงๆนะครับ เป็นแยก channel การปรับ EQ กับ gain นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นไปตามพารามิเตอร์ที่เราปรับไปนะครับ ก็คือสบายใจได้ว่าเวลาเราปรับแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปตามแต่ละ channel ที่เราดีไซน์ครับ ปุ่ม boost ก็เหมือนกัน สมมุติตอนแรกเรา เปิด boost เฉพาะ เสียงแตก ทีนี้เสียง clean เราปรับมันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เปิด boost ไว้ มันก็จะปิดไปอยู่นะครับ นะครับ มันจะปิดไปอยู่ กลับมาเสียงแตกก็จะเป็น position boost ด้วยเหมือนเดิม คือมันจะจำค่าที่เราปรับไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย นะครับ ผมก็แนะนำคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของเสียงอะไรพวกเนี้ย มีรีวิวฝรั่งนะครับ รีวิวไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ อันนี้มาปรับ แล้วก็ การใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู เท่าที่ลอง ตัวนี้มี USB นะครับ เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ไม่เป็น interface นะ ไม่เป็น interface เท่าที่ลองนะครับ ไม่เป็น interface นะครับ แล้วก็ จุดด้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมว่าไม่มี send return นะครับ เห็นได้เวลาเพื่อนๆเอาไปใช้งาน ใช้เสียงแตกเนี่ย แล้วก็มี delay ด้วยเนี่ย ต้องเอา delay ต่อไว้ข้างหลังเจ้าก้อนนี้นะครับ ไม่งั้นเสียงมันจะอาจจะไม่เพราะนะครับ หรือว่าถ้าชอบต่อ delay เข้าหน้าตู้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ปกติประเภทเสียงแตกอะไรพวกเนี้ยเขาจะเอา ไว้ก่อน พวก modulation delay แล้วก็ reverb นะครับ เสียงมันจะชัดกว่านะครับ จะไม่เบลอเนาะ แต่ถ้าเอาไปใช้แค่เสียง clean แล้วก็มี overdrive เอามาก่อนหน้าตัวนี้โอเคเลยนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองปรับเสียงคร่าวๆทีละ channel ให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวลองปรับปุ่ม boost เป็น pre นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียงแตกกันเนาะแตกกันก่อน อันนี้ปุ่ม boost ผมตัดเป็น pre นะครับ เดี๋ยวเอา channel เสียง clean ก่อน เดี๋ยวค่อยๆ boost ขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มได้ที่เสียงที่มันคันขึ้นมานะครับ ทีนี้เราเอา gain ที่ channel clean ขึ้นไว้ตรงสักตรงกลางนะครับ สังเกตว่าเสียงมันเป็น preamp ที่เสียงเหมือนมากๆนะครับตอนที่ผมเคยเล่นแอมจริงมาเนี่ย Clean ค่อนข้างจะอิ่มเลย ก็จะมีแนะนำเพื่อนๆก็ลองหา reverb เดี๋ยวผมลองเติม reverb ที่โปรแกรมเนาะ sound card นะครับ ไม่รู้ไปป่ะนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเสียง boost gain เสียง crunch ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ ให้ feel เหมือนแอมหลอดจริงๆนะชอบมากปี TC รุ่นนี้ ลองเสียงแตก channel เสียงแตกเนาะ เดี๋ยวลอง กลับมาที่แฟตไว้ก่อน นะครับ ปิดก่อน gain เดิมๆที่ยังไม่ได้ boost ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง boost นะครับ Feel เหมือนเอาTS9 มา boost หัวแอมนะครับ feeling มันนะ ก็คือถ้าเอาปรับเป็น pre boost เนี่ย ก็คือความดังไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นแค่ gain นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ ต้องดูสวิตช์ให้ดีข้างหลังมันจะมีปุ่มปรับนะครับ ส่วนสวิตช์เนี่ยต้องเลือกนะครับ ต้องเลือกมันจะไม่แยก channel เนาะ ก็คือต้องเลือกไปเลยว่าปุ่มไปปุ่มเนี่ยจะให้มันเป็น pre หรือโพสนะครับ มันจะรวมทั้งสอง channel ไว้ด้วยกัน เราไม่สามารถที่จะเอา channel A เป็น pre channel B เป็น post อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับไอ้ปุ่มข้างหลังเนี่ยต้องมันเป็น global หมายความว่ารวมสอง channel นะครับ ต้องเลือกการปรับเอาเดี๋ยวมาลอง presence นะครับ presence ย่านเสียงแหลมเนาะ ตะกี้เปิดเบอร์3มาลองเปิดครึ่งหนึ่ง อันนี้เปิดไปครึ่งนะครับลอง9โมง บ่ายสามบ่ายสามนี่บ่ายสาม นี่ผมใช้ปิกอัพตัวหลังนะตัวบิดตัวที่แหลมสุดเนี่ย sound ก็ยังไม่บาดหูนะเท่าที่ฟังนี่ feel มันย่านแหลมมันดีมากเลยครับ มันเหมือน feel เหมือนแอมหลอดจริงนะ ถ้าเราเคยเล่นพวก multi-effect ที่จำลอง preamp หลายๆยี่ห้อนะครับ ที่ ราคาสูงๆหน่อยเนี่ย ค่อนข้างจะทำพวกนี้ได้ดีนะครับ คือ feeling เหมือนแอมหลอดจริงๆนะ ลองฟังเปิด presence สุดเลย Feel ประมาณนี้ลองปิด presence หมดเลยนะครับ คือไม่เปิดเลย เสียงก็ยังให้ย่านเสียงแบบที่ดีอยู่ก็คือไม่จมนะเท่าที่ฟังคือไม่จม แล้วก็ไม่บาดหู ตัวนี้ตอบโจทย์คือ ถามว่า <coughs> เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ ไปเล่นหรือว่าไปบันทึกเสียงที่ไม่ต้องการยกหัวแอมจริงๆไปเนาะเพื่อความสะดวก แล้วก็ไอตัว IR cap ที่เขา ยัดมาให้ในตัวเนี้ยคือมันเป็นดอกลำโพงที่เขาใช้กับตู้จริงๆ ตู้ที่เป็น match กับหัวแอมจริงๆครับ มันเลยให้ character ของแอมที่ค่อนข้างเเหมือนมากๆนะครับผมว่านะ ทีนี้มันจะมีอีกรูหนึ่งที่เขียนว่ารูเอาเนี่ยรูเอาที่ใช้ทำไม สมมติลายหนึ่งเพื่อนๆต่อไปที่มิกเซอร์เนาะ line cab เนี่ย line DI เนี่ยก็คือเป็นเสียงที่เราลองกัน ส่วนรูเอาเนี่ยจะตัดภาค cab preamp ออกหมายความว่าเพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ก้อนได้นะครับ เข้าตู้แอมจริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้ปรับที่หน้าตู้แอมจริงๆ ก็คืออยากได้ sound เสียงแตกเหมือน Marshall อย่างเงี้ย ก็ ออกรูเอาไปเข้าที่หน้าตู้เลย ไม่ต้องเข้า send return นะ เข้าที่หน้าตู้เลยก็ปรับหน้าตู้อีกอันนึงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอาไปดีไซน์ทำเป็นสเตอริโอก็ได้ครับ ถ้าต่ออย่างนี้เนาะหรือว่าเป็น mono นี่แหละ แต่ว่าอาจจะไปเล่นที่ที่เขาไม่มีไมค์จ่อหน้าตู้ให้อะไรพวกนี้เราก็เอาตัวนี้เป็น DI ได้เลยนะครับ sound ก็จะเหมือนที่เพื่อนๆได้ยินเป็น DI นะ ส่วนหน้าตู้ไอเอาเนี่ยมันตัดภาค cab ที่บอกก็ออกแค่เสียง preamp อย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องไปปรับหน้าตู้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ เป็นมารีวิวนะครับคร่าวๆนะครับ เรื่องการใช้งาน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา รีวิวรุ่นอื่นอีกนะครับ มันจะมีอยู่ 6 รุ่นเลยนะ ไอตัวซีรีส์ Ampworx เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น JCM 800 เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวรุ่นอื่นให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ